แล้ว <laughs> เรียบร้อยเป็นเป็นเป็น เป็น คนมาเยอะแล้วนะ ไปไปลุ้นกันเลยนะครับ กดไปเลยนะครับทุกคน จังหวะนี้ก็ได้เป็นเป็น เป็น เป็นเป็นเป็นอะไรวะเป็นอะไร
สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำเว็บ Lucky Store นะครับ เป็นเว็บเติมเงินออนไลน์มีของอาสุ่มรางวัลด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเข้ามาหน้าเว็บแล้วเนี่ย แล้วก็เข้าไปที่เมนูนะครับ ล็อกอินด้วย Facebook แบบง่ายๆเลยนะครับผม ล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่เติมเงินนะครับ มุมบนซ้ายมือนะฮะที่มีคำว่าเติมเงินเข้าไปที่เติมเงินเสร็จแล้วเลือก Wallet นะครับ Copy เบอร์ไปได้เลยแล้วเข้าไปเติมที่ Wallet นะจ๊ะ แล้วก็ก๊อปมาที่เลขอ้างอิงนะครับ เข้าไปที่ OnePunchManTheStrongest นะครับ เลขอ่า user ไอ ดี หรือว่า server ไอ ดี เนี่ยก็เข้ามาตามผมได้เลยนะฮะ ก่อนอื่นเข้ามาที่เกมนะครับ เข้าไปที่ Market นะครับผม แล้วก็เลือกเติมเงินตรงนี้อ่านะแล้วก็อยู่มุมซ้ายล่างนั่นเองนะครับก๊อปไปได้เลยเอ้ยก๊อปไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่นะฮะแล้วก็จดไว้แล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ผมนี่เลย แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เพื่อนๆต้องการนะฮะมีอยู่มากมายนะฮะเรียบร้อยเงินก็เข้ามาใน ศูนย์จุดห้า วินาที เติมง่ายได้เยอะรวดเร็วทันใจนะครับ นอกจากนี้ทางเว็บยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกมากมาย เช่น Free Fire พับ จี Mobile ROV นะครับผม ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผม Jinkung นะครับผมวันนี้ก็เป็นเวลาสมควรแล้วที่ยอด donate ของเราเนี่ยก็อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนและเงินส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสุ่มซอมบี้แมนของผมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปไปดูกันนะครับผมให้กูกดเข้าอย่างไรก็ ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ ในส่วนนี้เลย แล้วก็เงินจากแฟนผมเนี่ยที่ผมปล้นมาเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เธอหลับอยู่นะ <laughs> ก็มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมเห็นหลายคนบอกให้พี่ซื้อแพ็กเกจ อ่าที่มันสุ่มได้ตั๋วนะครับ มันมีโอกาสได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดวงของผมกันนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับนี่ไปเลย เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วกดเติมด้วย อ่า อันนี้น่าจะเป็น อ่า ผมยืม เอ เอส นะครับ บอกความตรง <laughs> จากใจแล้ว <laughs> เรียบร้อย เป็น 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 <laughs> ไอ้เหี้ยเพชร ไอ้ โอ้ยมึงเอาตั๋วดำให้กูก็ไม่ได้ มึงเอาเพชรให้กูเนี่ยนะ กูไม่อยากได้เพชรเอ้ยเอ้ยเอาต่อต่อต่อใจเย็นนะครับ ทุกคน มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ดวงอาจจะดีอาจจะร้ายเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเรานะครับผม ไปต่อนะครับ รอบนี้ เอ เอส จะให้เรายืม อุ้ย ให้ครับ ให้นะฮะ กี่ใบครับผม โอ้โห สามใบ สามใบสามร้อยคุ้มมั้วะ ก็สามใบเก้าสิบเก้าคุ้มอยู่นะครับในรอบนี้อ่ะไปต่อนะฮะ สามใบก็เท่ากับสามร้อยนะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเมื่อกี้กูกดอะไรเนี่ยน่าจะชำระไม่ผ่านนะครับสองร้อยเก้าบาท เราต้องเอา ตัวดำ เยอะที่สุดนะครับผม นะเราไปลุ้นกันเลยนะฮะว่า จะได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> ดวงผมเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าดวงผมมาดีขนาดไหนนะครับที่ติดตาม ผมมาตั้งแต่อ่า ขนผมยังไม่ขึ้นนะครับ <laughs> อยากบอกนะ <laughs> โอเคนะครับ สองร้อยเก้าบาทนะครับทุกคน นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็มือสั่นนิดหน่อยก็ไม่อยากจะกดนะครับผม ก็กลัวไม่มีเงินกินข้าวนะครับ โดเนทให้ผมได้อยู่นะครับจังหวะนี้นะ อุ๊ย เฮ้ย ห้าใบ โอ้โหทำไมยูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ย เขาได้สิบใบขึ้นนะผมไม่เข้าใจอ่ะ โอ้โหอันนี้เท่าไหร่เนี่ย ฮะ คืออะไรอ่ะ อะไรเนี่ยมันมีอีกสามร้อยสี่สิบเก้าอ่ะ โอ้โหสูงสุดในนี้เนี่ยโอ้โหกูเพชรเนี่ยไม่อยากจะเห็นเลยว่ามันมีเพชรด้วย โอ้โหกลัวเพชรออกตายแล้วเอายังไงดีวะ ยังไงเราก็ต้องเสี่ยงนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยโดเนทให้เรามาแล้วนะฮะ นะกำลังใจตอนนี้เราเต็มเปี่ยมนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง อืม ก็ตอนนี้ก็ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปต่อให้มัน สุดๆนะตอนนี้เราก็ซื้อแพ็กเกจไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับผมนะเราก็ยังเหลืออีก อ่า <laughs> ยังเหลืออีกสามร้อย สี่สิบเก้าบาทนะครับ จำนวนเงินมันจะเพิ่มเป็น step ไปเรื่อยๆนะตอนนี้เราอยู่ที่ step ที่สามนะครับผม นะรอบนี้ ทุกคนก็เดาๆแล้วก็ใส่หมวกกันได้เลยนะครับว่าผมจะได้กี่ใบนะครับก็ เม้นด้านล่างเดาไว้เลยก็ได้นะครับผมเพื่อความสนุกไงนะเพื่อแบบอารมณ์ร่วมอะครับเดี๋ยว บ่นอะไรเยอะวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งสติก่อนนะครับสามร้อยบาทเนี่ย ผมก็กินมาม่าได้ทั้งเดือนนะครับ มันก็ค่อนข้างจะเยอะแถมซื้อไข่ได้ประมาณสามแผงนะครับผม <laughs> มันก็สามแผงก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าบน แบบระบายอารมณ์นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ แล้วเราก็ค่อยไปกดกันนะครับว่าสามร้อยสี่สิบเก้าบาทเราจะได้กี่ใบนะครับ สูงสุดสามสิบสามใบนะครับ ไปลุยกันเลยครับผมเออ <laughs> โกเพชรออกนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ็กเกจอื่นๆมันมีดีกว่านี้ไหม <laughs> มีดีกว่านี้ไหมครับ อันนี้มันก็แพงอ่ะ มันได้แค่ยี่สิบใบอ่ะ มันแบบมันไม่จุใจนะ มันเสียทั้งหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทมันได้ทั้งสามสิบสามใบนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่าไงฮะ ทุกคนก็ต้องเชียร์สามร้อยสี่สิบเก้าบาทใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ย อ่า ยินดีที่จะให้ผมพังนะครับ ผมรู้ <laughs> เอ้ย เออดีวะ เดี๋ยว อ่า เราตอนนี้เราก็ทำใจได้แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเราจะไม่เอาชิ้นส่วนสามชิ้นนี้เด็ดขาดนะครับ ถ้าเราได้ตัวมาได้ชิ้นส่วนมาเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปทำหอยหลอดอะไรนะครับผมนะ อ่า บ่นเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะรำคาญแล้วก็ปิดคลิปหนีกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มเลยนะครับ ถ้าไม่บ่นเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะครับ <laughs> คลิปสั้นผมก็ไม่มีเงินกินข้าวอีกแล้วครับผม ก็ไปไปลุยกันเลยนะฮะ จังหวะนี้ เอ้ย จังหวะนี้ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นเงิน เอฟ ซี นะครับทุกคน เงิน เอฟ ซี เนี่ยก็จะหายไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แน่นอนว่ามันก็แทบจะไม่เหลือนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะเติมเพิ่มอีก สองพัน ที่เงินแฟนเรานะครับ ที่เราไปขโมยมาตอนเธอหลับนะครับ แล้วก็วิ่งไปเซเว่นแล้วไปกดเติมนะครับ แบบโคตรว่องไวนะ ตอนนี้เธอก็ยังไม่ตื่นนะครับ นะ <laughs> เฮ้ย เอาไงดี อืมอืมตอนนี้คือฉากสำคัญที่ผมต้องบ่นนะครับ เพราะว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินของ เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะครับ และก็ถ้าและถ้ามันได้เพชรขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อตอบแทน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นอกจากคลิปที่สนุกสนุกนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่านะ <laughs> ฟิลมา ฟิลมา จังหวะนี้แหละครับ กดไปเลยนะฮะ แล้วก็เป็น อ้าว ครับ ทำไมมันหายไปอ่ะ เฮ้ย กดไปแล้วอ่ะ อ๋อ มันน่าจะบั๊กนะครับทุกคน คือเมื่อกี้นิ้วผมอาจจะลั่นไปโดนกลุ่ม ปุ่มกากบาทไง ในหัวมันคิดว่าซื้อไข่ได้สามแผงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะกดจริงๆนะครับทุกคนนะ แล้วก็ลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะได้เพชรหรือว่าจะได้สามสิบสามใบนะครับ ผมก็บ่นมาเยอะแล้วนะ ไปไปลุ้นกันเลยนะครับ กดไปเลยนะครับทุกคน จังหวะนี้ก็ได้เป็น เป็น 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 เป็นอะไรวะ เป็นอะไร เป็น <laughs> เพชร ขอโทษนะครับทุกคน เอ้ย ได้เพชรนะ มันเป็นอะไรที่แสนเจ็บปวดมาก ได้เพชรนะโอ้โห เออ ยังยังมีอีกเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรอครับ step ที่ห้า โอ้โห ไม่อยากจะกดแล้วอ่ะแต่ผมก็ต้องจำเป็นนะครับเพราะผมเอาเงินก้อนนี้มาแล้วนะครับทุกคน <laughs> กดไปเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ทุกคนคิดว่าแปดสิบแปดใบ แปดสิบแปดใบครับผม <laughs> เพชรกากสุดโอ้ ผมพอละผม ผมคิดว่าผมต้องปลงแล้วล่ะครับ ผมจะสุ่มทีละใบจนหมด สิบหกใบนี้นะครับทุกคน และผมก็จะนอนละนะ ผมไม่ไหวแล้วนะครับกับความ
俺は元バング先生のにばん弟子だ。
เครียดในขณะนี้นะเฮ้ย เดี๋ยว
Тут вот это надо почитать, чтобы...
Я сейчас выключу.
Мама, да выключай!
ไอ้
こいつら協調性なさそうだな。
ออก ซอมบี้แมนออก ไอ้แม่ซอมบี้แมนออก แล้วผมเติมไปทั้งหมดนี่เพื่ออะไรวะเนี่ย สองใบมันเดินออก โอ้โห ปัง ผมเหลืออีกสิบสี่ใบอ่ะ มันอะไรกันเนี่ยทุกคน
よし、我々は全力で応援だ。
คือแบบ <laughs> ถ้าอีกสิบสี่ใบผมออกอีกตัวนี้ผมกรี๊ดนะเนี่ย
まもなく砲撃態勢が整いますが。
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
正義の自転車乗り、無免ライ
โอ้ผมปิดคลิปเลยได้ไหม
俺の名は
โอ้ โอ้ ขอบคุณทุกโดเนทนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
あんた、永久なら心強いぜ。
นะ ที่ทำให้ผมมาถึงจุดจุดนี้ได้นะครับ และที่เติมไปเนี่ย มัน มันได้อะไรขึ้นมาวะเนี่ย <laughs> สองใบออก โอ้โห เอ้ยเราก็ไปต่อให้หมดนะครับ
正義の自転車乗り、
เพราะว่า
無免ライダー。
มันเป็นเงิน เอฟ ซี ส่วนหนึ่งนะ อีกแปดใบนะครับ ลุยกันต่อนะ แบบยาวๆ แบบไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับผม
よし、我々は全力で応援だ。
แล้วผม เอ้ย กล้ามเนื้อนะครับ เอ้ย แน่นอนโอ้โห
ジェット時の怪人情報見たか？
มาเลยครับ ได้หมดทุกตัวฮะ อีกห้าใบนะ อืม เอส อาร์ ก็มานะครับผมแบบ
なぜ働かなければいけないのか。
อืม แฮมเมอร์เฮด นะครับ ทุกคน
もう逃げ場はないぞ。
ก็ สบายสบายครับ เดี๋ยวเจอซอมบี้แมนพังงาดของผมแน่นอนนะฮะ
よし、我々は全力で応援だ。
ผมจะยัดทุกอย่างให้กับซอมบี้แมนนะครับ
ヒーロー
เรียบร้อยนะฮะรอบนี้
タンクトップタイガー参上。
โอ้โห แทงท็อปมาสเตอร์นะฮะ
もう逃げ場はないぞ。
แทงท็อปมาสเตอร์ที่ไหน ว้าว สุดท้ายก็ออกนะครับทุกคน เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ นะ ทั้งหมดเนี่ยผมก็เสียไปทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ใบนะครับ การันตีผมก็ไม่ได้นะครับ มันสุดยอดจริงๆเลย เอ้ย